สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ ป ห้า ข้อสอบ TEDET ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรอบ All star นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยข้อสอบระดับง่าย ก็คือข้อ หนึ่ง แสงเคลื่อนที่ผ่านเร็วกว่าเสียงมาก เมื่อเกิดฟ้าร้องเราจะมองเห็นสายฟ้าก่อนที่จะได้ยินเสียงฟ้าร้อง ใน วันหนึ่งนะครับ เสียงเคลื่อนที่ เท่า เคลื่อนที่ได้ ศูนย์จุดหกแปด กิโลเมตรใน สอง วินาที ถ้าได้ยินเสียงฟ้าแลบ แล้ว นะครับ หนึ่งจุดสอง วินะ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง หลังจากเห็นฟ้าแลบแล้ว หนึ่งจุดสอง วิ จงหาว่าตำแหน่งฟ้าผ่านั้นอยู่ห่างไปกี่เมตรนะครับ ก็ใช้นะครับปรับกิโลเมตรเนี่ยให้เป็นเมตรก่อนครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด กิโลเมตร เอาพันไปคูณก็ได้ หกร้อยแปดสิบ เมตร จากนั้นนะครับเราก็รู้ว่า สอง วินาที เคลื่อนที่ได้ หกร้อยแปดสิบ เมตร หนึ่งจุดสอง วินาทีก็เอานะครับ หกแปดศูนย์ หารด้วย สอง คูณด้วย หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบ คูณด้วย หนึ่งจุดสอง ก็ได้ สี่จุดศูนย์แปด นะครับ ก็คือเสียงฟ้าผ่านั้นห่างไป สี่ร้อยแปด เมตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจจะปรับเป็นนาทีก่อนก็ได้ครับ เป็น หนึ่ง นาทีเคลื่อนที่ได้ สามร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ แล้วเอา หนึ่งจุดสอง ไปคูณนะครับ หนึ่งจุดสอง ไปคูณ สามร้อยสี่สิบ ก็ได้ สี่ร้อยแปด นะครับ ทีนี้มาดูข้อสอง ข้อสองนั้นนะครับ ให้เศษส่วนมา สิบสอง จำนวนนะครับ ทีนี้ให้เรียงจากมากไปหาน้อย แล้วดูลำดับที่สี่ ลำดับที่แปด นะครับ เอาเศษกับส่วนบวกกันได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาเรียงกันก่อน ตัวที่จะเรียงได้ง่ายก็คือจากน้อยไปหามากก็คือ หนึ่งส่วนเก้า ไล่ไปครับ หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนเจ็ด หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสาม แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง มากที่สุดนะครับ ส่วนตัวที่เป็น สองส่วนเก้า สองส่วนเจ็ด สองส่วนห้า สองส่วนสาม นั้นนะครับ มันต้องทำการปรับก่อนนะนะครับ ถึงจะเรียงได้ เพราะเราจะไปเรียงเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอยู่ช่วงช่วงไหนนะครับ วิธีการก็เอาสองไปหารครับ จำนวนนี้เอาสองไปหารนะครับ สองส่วนเก้าหารสองนะครับ ทั้งบนทั้งล่างก็ได้ หนึ่งส่วนสี่ จุดห้า นะครับ ตัวสองส่วนเจ็ดก็หารสองทั้งหมดก็ได้ หนึ่ง สามส่วนจุด อ่าหนึ่ง หนึ่งส่วนอ่าหนึ่งส่วนสามจุดห้า แล้วก็หนึ่งส่วนสองจุดห้า แล้วก็หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือเอาสองหารทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทีนี้เราได้แล้วนะครับอ่าเราก็เรียงได้เลยครับ ทีนี้เรียงยังไงครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ก็อยู่ระหว่าง สี่ กับ ห้า ครับอ่า สามจุดห้า ก็อยู่ระหว่าง สาม กับ สี่ สองจุดห้า อยู่ระหว่าง สาม กับ สอง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ก็อยู่ก่อน สอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้นะอันดับแล้วนะครับอ่าเวลาจัดอันดับเราก็จะได้นะฮะตัวนี้นะนะครับอ่าก็ลองเรียงเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ หนึ่งส่วนห้า ก็เป็น หนึ่งส่วนสี่จุดห้า แล้วก็ หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ หนึ่งส่วนสามจุดห้า หนึ่งส่วนสาม แล้วก็ หนึ่งส่วนสองจุดห้า แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้า นะครับ ทีนี้เขาบอกลำดับที่ แปด ครับ ไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะลำดับที่ แปด ก็คือ สอง ส่วนเจ็ด นะครับ สองส่วนเจ็ด สองส่วนเจ็ด เอา สองบวกเจ็ด ได้ เก้า คำตอบก็คือ เก้า ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ สาม ข้อที่ สาม นะครับ มีจำนวนตามรูปแบบนี้นะครับข้างบนนะครับเป็น สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม ไล่ไปจนถึง A แล้วก็ข้างล่างเป็น หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หก สอง ลดทีละ สอง ตัวนี้เพิ่มขึ้นทีละ สาม นะครับ ไปจนถึง B จงหาว่าเป็นลำดับอ่าอ่าที่ A มากกว่า นะครับ A มากกว่า B คู่แรกนะนะครับ A มากกว่า B คู่แรกนะทีนี้นะครับเราก็คำนวณหาก่อนนะครับ ตัวข้างบนนะครับก็เริ่มต้นที่ สี่ นะครับ แล้วก็บวกด้วย สาม ส่วน สี่ บวกด้วย สาม คูณด้วย n ลบหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งหกแปด นะครับ ลบด้วย สอง คูณด้วย n บวกลบหนึ่ง นะครับอ่าอันนี้ก็คือลดทีละสองนะครับ จากนั้นก็แก้สมการนี้นะครับเอา สาม คูณเข้าไปครับ สาม คูณ n ลบหนึ่ง ก็ได้ สาม n ลบสาม นะครับ ลบสองคูณนะครับ n ลบหนึ่ง ก็ลบสองคูณ n ก็ได้ลบสอง n นะครับ ทีนี้เป็นลบ อันนี้เป็นลบนะครับ ลบคูณลบได้บวกก็สองลบสองคูณลบหนึ่งได้ บวกสองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ย้าย n ข้ามฝั่งมานะครับ สาม n บวก สอง n ได้ ห้า n ฝั่งนี้ก็ หนึ่งหกแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วย สอง ฝั่งนี้เป็นลบสี่ก็ย้ายข้ามมาอ่าตัวนี้เป็นสี่ย้ายข้ามมาเป็นลบ ตัวนี้ลบสามย้ายข้ามมาก็เป็นบวก ก็จะได้ หนึ่งหกแปด บวกสอง ลบสี่บวกสามได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ห้า n เท่ากับ หนึ่งหกเก้า นะครับ ดังนั้น n หนึ่งก็ประมาณ สามสิบสามจุดแปด นะครับ ก็ปัดเป็นสี่นะครับ สามสิบสี่ นะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นอันดับที่ สามสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นหา a ก่อนนะครับ ใช้สูตรข้างบนนะครับ ตัวนี้นะ สาม บวกด้วย สาม คูณด้วย n ลบหนึ่งนะครับ เอา สามสิบสี่ แทนเข้าไป สามสิบสี่ ลบหนึ่ง ได้ สามสิบสาม สามสิบสาม คูณกับ สาม ได้ เก้ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ค่อยบวกนะครับ ก็เป็น สี่บวก เก้าสิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยสาม ครับ ส่วน b ก็คือข้างหลังข้างล่างนะครับ หนึ่งหกแปด ลบด้วยสองคูณด้วย n ลบหนึ่งนะครับ n ลบหนึ่งก็คือ สามสิบสี่ลบหนึ่งนะครับ สามสิบสี่ลบหนึ่งได้ สามสิบสาม สองคูณสามสิบสามได้ หกสิบหก แล้ว หกสิบหก นี้ไปลบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยสอง นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ A ที่มากกว่า B ก็คือนะครับ หนึ่งศูนย์สาม กับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ เอา สอง ตัวบวกกัน A บวก B นะครับ หนึ่งศูนย์สาม บวก หนึ่งศูนย์สอง ได้ สองร้อยห้า นะครับ สองร้อยห้า คำตอบก็คือ สองศูนย์ห้า ครับ ทีนี้มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามก็ให้สามเหลี่ยมมา สอง อันนะครับ เป็นขนาด สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ สี่สิบห้า สี่สิบห้า เก้าสิบ นะครับ จงแล้วนำมาวางซ้อนกันจงหามุมนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์จุดกำกับที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา มีทั้งหมดกี่มุมนะครับ ตัวที่มี สี่สิบห้า องศาก็จะมีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง แล้วก็มุมตรงข้ามตัวนี้เป็น สาม แล้วก็ตัวนี้เป็น สี่ นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นนะครับ เก้าสิบ องศา ตรงนี้นะครับเป็นด้านเท่าแล้วก็มีนะครับองศาก็คือ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้เป็นขนานกันก็ตัวนี้ก็เป็น สี่สิบห้า ด้วย ตัวนี้เป็นมุมตรงข้ามก็เป็น สี่สิบห้า ด้วย ดังนั้นนะครับที่เป็นมุมที่มีขนาด สี่สิบห้า องศาก็มีทั้งหมด สี่ มุมนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นนะเจ็ดสิบห้า เอา สอง มุมนี้บวกกันนะครับ เราลบด้วยนะครับอ่าเอา สอง มุมนี้บวกกันก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ สี่สิบห้า ตัวนี้ก็คือ สามสิบ นะครับ รวมกันก็ได้ เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ตัวถัดมาตัวนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็น หกสิบ องศานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมุมฉากตัวนี้นะครับอ่าเป็น สามสิบ ตัวนี้ก็ต้องเป็น หกสิบ นะครับ มุมนี้เป็น สามสิบ องศานะครับนะตัวเนื่องจากตัวนี้เป็นมุมฉาก ตัวนี้เป็น หกสิบ แล้วฝั่งนี้ก็ต้องเป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็นี่ก็ สามสิบ อ่า อันนี้ก็คืออ่ามุมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นสรุปก็คือ สี่สิบห้า องศามี สี่ มุมครับ คำตอบคือ สี่ ทีนี้มาดูข้อห้า ข้อห้านั้นนะครับ อ่า เป็นเรื่องการเติมน้ำมันนะครับ อ่า น้ำมันนะครับ เหลืออยู่ก่อนออกก็คือ แปด นะครับ สี่ส่วนแปด ลิตรนะครับ แปด ลิตร สี่ส่วนแปด ลิตรนะครับ อ่า เดินทางไปแล้วใช้น้ำมัน อ่า ไป สามส่วนสี่ ของปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ แล้วก็ค่อยเติมน้ำมันอีกทีก็คือ สิบสอง เจ็ดส่วนแปด ลิตรนะครับ ทีนี้นะครับ ใช้ไป สามส่วนสี่ นะครับ ดังนั้นนะครับ น้ำมันจะเหลืออยู่ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ น้ำมันจะเหลือ หนึ่งส่วนสี่ เอา หนึ่งส่วนสี่ ตัวนี้ไปคูณ แปด สี่ส่วนแปด นะครับ อ่า นะครับ แปด สี่ส่วนแปด คูณด้วย หนึ่งส่วนสี่ เพราะว่าใช้ไป สามส่วนสี่ ดังนั้นน้ำมันจะเหลืออยู่ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็นะครับ แปดคูณแปด ได้ หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ บวกสี่ ได้ หกสิบแปด นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันสามารถตัดได้นะครับ สี่ ตัวนี้ไปตัด หกสิบแปด ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ส่วน แปด นะครับ หรือจะเรียกว่านะครับสองนะครับเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ สิบเจ็ด ตัวนี้นะนะครับ เอา แปด ไปหารก็ แปด สอง สิบหก นะครับ สิบหก ก็จะได้อ่าตัวนี้เป็น สอง ครับ สอง ส่วนอ่าสองเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ อันนี้ก็คือนะครับน้ำมันที่เหลือหลังจากวิ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็เติมไป สิบสอง เจ็ดส่วนแปดนะครับอ่านะครับ อันนี้คือน้ำมันที่เติม สิบสอง เจ็ดส่วนแปด บวกกับน้ำมันที่เหลือก็คือ สอง หนึ่งส่วนแปด ก็ได้เท่าไหร่ครับอ่าเจ็ดส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดก็ได้เป็นหนึ่งครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ สิบสองบวกสิบ บวกสิบอ่าสิบสองบวกสองได้ สิบสี่ แล้วก็เศษตัวนี้รวมกันก็ได้เป็นอีกหนึ่งก็เป็น สิบห้า คำตอบก็คือ สิบห้า ลิตรครับ มาดูข้อที่ หก ครับ ข้อที่ หก นี้นะครับต้องจินตนาการนิดนึงนะครับ ดังนั้นก็เขียนเป็นภาพแล้วกันจะได้ดูง่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีภาพประกอบ เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเส้นทแยงมุมของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ แล้วก็รูปขนาดไหนที่มันเป็น สอง เท่านะครับของมุมทแยงของรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ก่อนอื่นมาดูความสัมพันธ์ก่อน ถ้าสี่เหลี่ยมนะครับมีเส้นทแยงมุมอยู่สองเส้น ห้าเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมอยู่ห้าเส้น หกเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมอยู่เก้าเส้นนะครับ แล้วก็เจ็ดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมอยู่สิบสี่เส้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ วิธีการหาเส้นทแยงมุมนะครับของรูปหลายเหลี่ยมก็จะเป็น n นี่เป็นเหลี่ยมนะครับ n นี่เป็นด้าน n คูณกับ n ลบสามนะครับ n คูณกับ n ลบสามคูณด้วยจุดห้านะครับดังนั้นนะครับถ้าเป็นเก้าเหลี่ยมก็นะครับ n คูณกับ n ลบสามคูณด้วยจุดห้าก็เป็นเก้าคูณกับเก้าลบสามคูณด้วยจุดห้า เก้าลบสามเหลือหกครับเก้า หกนะครับหารด้วยคูณด้วยจุดห้าก็ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือเอาตัวนี้นะครับไปตัดกับหกก็เหลือสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดนะครับทีนี้สองเท่าของตัวนี้ก็เอายี่สิบเจ็ดคูณสองก็ได้ห้าสิบสี่นะครับดังนั้นเราก็จะหานะครับห้าสิบสี่เท่ากับ n คูณกับ n ลบสามคูณกับ ศูนย์จุดห้า นะครับตัวนี้ย้ายข้ามฝั่งมานะครับมาคูณนะจุดห้าตัวนี้นะครับย้ายข้ามฝั่งมาก็เป็นคูณสองนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คูณสองก็ได้หนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดทีนี้เราก็ต้องหาดูว่านะครับอะไรคูณกับอะไรหนึ่งร้อยแปดแล้วก็ตัวเลขหนึ่งต้องน้อยกว่าตัวเลขหนึ่งอีกสามนะครับตัวที่ว่านั้นก็คือสิบสองคูณเก้าครับสิบสองคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดดังนั้น n ก็คือสิบสองครับ n ก็คือสิบสองคำตอบก็คือสิบสองครับอ่าดังนั้นนะครับเราก็ค่อยๆดูนะนะครับถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองเขียนตัวสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับมาดูข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดนั้นนะครับเขาให้โจทย์มามีสองใบนะครับมีเลขเจ็ดใบ สร้างเลขเศษส่วนที่มากกว่าสองส่วนสามแต่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก นะครับเราดูสองส่วนสามก่อนมีค่า ศูนย์จุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก นั้นนะครับก็คือนะครับสิบหกส่วนสิบหรือแปดส่วนห้านะครับทีนี้ หานั้นหายังไงนะครับก็หานะครับ ส่วนที่เป็นสามก่อนนะครับถ้าสี่ส่วนสามอันนี้ก็คือน้อยสุดนะถ้าเอาสามเป็น ส่วนนะครับเศษก็ต้องใกล้สุดก็คือสี่นะครับสี่ส่วนสามได้ หนึ่งจุดหกสาม นะครับก็อยู่ในช่วงอยู่นะครับอยู่ในช่วงจุดหกจนถึง หนึ่งจุดหก นะครับทีนี้พอห้าส่วนสามนั้นไม่ได้แหละนะครับห้าส่วนสามไม่ได้ดังนั้นตัวนี้มีหนึ่งจำนวน จากนั้นมาดูนะครับส่วนด้วยสี่นะครับสามส่วนสี่ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็มากกว่านะครับห้าส่วนสี่ได้ หนึ่งจุดสอง ก็มากกว่าหกส่วนสี่ได้ หนึ่งจุดห้า ก็มากกว่าแต่ถ้าเจ็ดส่วนสี่ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่สามจำนวนนะครับถัดไปนะครับสามส่วนห้านะครับได้ ศูนย์จุดหก อันนี้น้อยไปนะครับตัวถัดมานะครับก็คือสามส่วนสี่ อ่าไม่ใช่สินะ สามส่วนห้าได้ ศูนย์จุดหก นะครับอันนี้น้อยไปนะนะครับ ต่อมาสี่ส่วนห้าได้ ศูนย์จุดแปด อันนี้นะครับได้ครับก็ไล่ไปจนถึงห้าส่วนแปดนะครับห้าส่วนแปดได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับอ่าก็คือเท่ากับตัวนี้นะครับเราต้องบอกว่าน้อยกว่านี้นะครับดังนั้นจำนวนที่ได้ก็มีสามจำนวนนะครับถัดมานะครับก็ส่วนหกครับสี่ส่วนหกได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด อันนี้ไม่ได้ ห้าส่วนหกนะครับห้าส่วนหกก็ได้ ศูนย์จุดแปด อันนี้ได้นะครับไล่ไปจนถึงเก้าส่วนหกได้ หนึ่งจุดห้า นะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะมีอยู่ สี่จำนวน ตัวถัดมานะครับสี่ส่วนสี่ส่วนเจ็ดได้ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ สี่ส่วนเจ็ดได้ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็นะครับน้อยกว่าจุดหกดังนั้นไม่ใช่ ถัดมาก็คือห้าส่วนเจ็ดนะครับก็ได้จนถึงข้างบนก็ยังได้อยู่นะครับเก้าส่วนเจ็ดก็ยังได้นะครับเพราะว่ามันน้อยกว่าจุดหก ถัดมานะครับส่วนด้วยแปดครับส่วนด้วยแปด ห้าส่วนแปดได้จุดหกสองนะครับน้อยไปนะครับอ่าก็เป็น หกจุดแปด ได้ เจ็ดจุดห้า อันนี้ใช่ครับอ่าไล่ไปจนถึง เก้าจุดแปด ก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็ยังได้อยู่นะนี่ ก็จะได้สามจำนวน ถัดมานะครับส่วนเก้าครับส่วนเก้าเนี่ยต้องไล่ไปจนถึงเจ็ดส่วนเก้าครับเจ็ดส่วนเก้าได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะแต่หกส่วนเก้าได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด ดังนั้นนะครับตัวที่สามารถอ่าตัวนี้ก็จะมีอยู่สองจำนวนก็คือเจ็ดส่วนเก้ากับแปดส่วนเก้า นะครับเมื่อได้จำนวนแล้วก็นับรวมกันครับหนึ่งบวกสามบวกสามบวกสี่บวกสี่บวกสามบวกสอง รวมกันได้ที่สิบจำนวนนะครับรวมกันได้ยี่สิบจำนวน อ่ะถัดมามาดูข้อที่แปด ข้อที่แปดนั้นนะครับ เขาพูดถึงเกี่ยวกับการเดินนะครับจากบ้านไปโรงเรียนนะครับถ้าเดินด้วยความเร็วหกสิบเมตรต่อนาทีจะสายไปสองนาทีถ้าเดินด้วยความเร็วแปดสิบเมตรต่อนาทีจะถึงเร็วกว่านะจะถึงเร็วสองนาที จงหาว่าโรงเรียนห่างจากบ้านกี่เมตรนะครับ ผมให้ A เท่ากับนะครับเวลาที่ถึงโรงเรียนเร็วไปสองนาทีนะครับให้ A ก็คือเวลาที่ถึงโรงเรียนเร็วไปสองนาที ดังนั้นนะครับถ้าเราวิ่งด้วยหกสิบวินะครับ เราจะต้องนะครับถึงโรงเรียนเท่าไหร่ครับก็คือเวลา A ตัวนี้นะครับ บวกด้วยสองบวกด้วยสองนะครับเพราะว่า เขาสายไปสองนาทีนะครับแล้วก็ เร็วไปสองนาทีนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็น A บวกด้วย สี่นะครับ A บวกด้วยสี่หรือบวกด้วยสองบวกด้วยสองนะครับฝั่งนี้ก็คือแปดสิบเมตรต่อนาทีนะครับแล้วก็เวลาก็คือนะครับ A นะครับก็คือเวลาที่ถึงโรงเรียนเร็วไปสองนาทีนะครับเร็วไปสองนาที ทีนี้นะครับเราก็แก้สมการนะครับเอานะครับหกสิบคูณเข้าไปหกสิบคูณด้วย A ก็ได้ หกสิบ A นะครับแล้วก็หกสิบคูณสี่ได้สองร้อยสี่สิบ นะครับแปดสิบคูณด้วย A ก็ได้ แปดสิบ A นะครับจากนั้นก็ย้าย หกสิบ A มาลบนะครับ แปดสิบ A นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น สองสี่ศูนย์นะครับ แปดสิบ A ลบด้วย หกสิบ A ได้ ยี่สิบอ่า ยี่สิบ A นะครับ อ่าตัวนี้เป็น ยี่สิบ A ยี่สิบ A นะครับ ข้างล่างก็เป็น ยี่สิบ A เหมือนกันนะครับ ดังนั้น A เท่ากับ สิบสอง นะครับโอเคนะครับ เมื่อเรารู้ว่านะครับหกสิบ แปดสิบ A ลบ หกสิบ A ได้ ยี่สิบ A แล้วก็ตัวนี้ สองสี่ศูนย์ นะครับ ยี่สิบ A เท่ากับ สองสี่ศูนย์ ดังนั้นนะครับก็เอานะครับอ่ายี่สิบ ไปหาร สองสี่ศูนย์ ก็ได้ สิบสอง นะครับตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็เหลือ สอง กับ ยี่สิบสี่ สอง ตัวนี้ไปหาร ยี่สิบสี่ ก็ได้ สิบสอง A ก็คือ สิบสอง นาที นะครับเมื่อเรารู้ว่า A ก็คือ สิบสอง นาทีแล้วก็เอาไปคูณครับก็คือเอา แปดสิบ ตัวนี้คูณด้วย สิบสอง นะครับ แปดสิบ คูณ สิบสอง ได้ เก้าร้อยหกสิบ ดังนั้นนะครับโรงเรียนห่างอยู่บ้านอยู่ เก้าร้อยหกสิบ เมตรครับ ก็คือคำตอบทีนี้มาดูข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะครับก็เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับมองด้านบนด้านข้าง อ่ามองด้านบนด้านหน้าและด้านข้างนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับถ้าด้านบนก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะเห็นเป็นเออด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเป็นด้านข้างนะครับตรงนี้จะหายไปนะมีอยู่ตรงกลางแค่อันเดียวนะครับด้านข้างก็คือตัวนี้ดังนั้นนะครับข้างล่างก็จะมีเพียงแค่สามลูกบาศก์นะครับ ข้างล่างมีสามลูกบาศก์ตรงกลางชั้นที่สองมีสี่ครับเพราะว่าตัวนี้เผามา แล้วก็ข้างบนนะครับมีอีกหนึ่งลูกบาศก์ดังนั้นสามบวกสี่บวกหนึ่งได้แปดนะครับดังนั้นคำตอบก็คือแปดครับ ทีนี้มาดูข้อที่สิบข้อที่สิบมีลูกบอลนะครับกระเด้งนะครับกระเด้งนะพื้นนะแล้วก็จะกระดอนขึ้นมาสูงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงที่ตกลงมา ดังนั้นถ้าเกิดปล่อยมาที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตร กระเด้งกลับไปก็คือแปดสิบเมตรนะครับแปดสิบเมตร เราปล่อยที่สองเมตรนะครับหรือสองร้อยเซนกระดอนครั้งที่หนึ่งก็จะขึ้นไปสองร้อยคูณกับจุดแปดก็คือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ร้อยหนึ่งกระเด็นไปร้อยแปดสิบเซนนะครับแต่ว่าถ้าสองร้อยก็ร้อยหกสิบเซน จากนั้นนะครับก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบมาคูณจุดแปดนะครับ คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถ้าเราถอดเป็นตัวเลขง่ายๆก็คือแปดสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยหรือจุดแปดนะครับดังนั้นผมเอาจุดแปดเข้าไปคูณได้ หนึ่งหกศูนย์นะครับคูณจุดแปดก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับจากนั้นนะครับเอาหนึ่งสองแปดเนี่ยหนึ่งสองแปดคูณด้วยจุดแปดก็ได้หนึ่งร้อยสองครับ ใกล้แล้วนะเพราะว่าเขาต่ำกว่าเมตรหนึ่ง จากนั้นเอาหนึ่งร้อยสองคูณด้วยจุดแปดนะครับได้แปดสิบสองนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเป็นการกระดอนครั้งที่สี่ครับคำตอบก็คือกระทบพื้นทั้งหมดสี่ครั้งครับตอบสี่ครับตอบสี่คำตอบข้อสิบก็คือสี่ นะครับอันนี้ก็คือข้อสอบนะครับ ในระดับง่ายของข้อสอบ All star นะครับข้อสอบ All star จะเป็นข้อสอบที่ยากกว่าเมื่อเทียบกับ ข้อสอบในรอบปกติขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ